มื้อนี้แม่ตั้งต้นผ้าป่าจ้ะ แม่ ย่า แล้วก็พี่หมู แล้วก็มาช่วยเนาะจ้ะ อันนี้ก็กำลังเอาแบงก์ใส่
ไว้ไม่งาม
เอาแบงก์ใส่กับอั่น
ก็อันไหนมันรู้ก็เอาได้พันพันนี่ก็ได้
ไม้ไว้ท่าเสียบ
อื
วะ
มอืมมาเลย
เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนที่แม่กำลังเสียบแล้วเนาะจ้ะ
สองใบนี้ กูสองพันจะบาท
หนึ่งร้อยยี่สิบ
มันถ้ากางออกมันสิสวยเนาะ ได้ไหม
กลางเลย แต่ต่ำๆกว่าแบงค์พัน
ได้มองเห็นเป็นพัน
อืม
พี่หมูเสียบทั้งตัวนี้ เดี๋ยวก่อนเด้อยาแป๊บนึง ถ้าเราติดห่างมันบ่พอเด้
อืม
ต้องติดถี่ๆต้นก็จะหักละ
อันนี้อันนี้ลงมาก่อนมานี่เลย นี่ลงมา
เราต้องปักถี่ๆ
ตังก็แบวทับ
แบงค์ห้าสิบก่อนเหรอ
แบทับผู้ไป
ฮะ
ตัง
เป็นหยัง
เลขไว้ก็ทับเอามาทับผู้ไป
เอาฟูกทับไว้
ทับ ทับที่นอน
อืม
เอามาทับฟูกไว้
อืม
อ้อย เอาใครเล็กเป็นนี่วะ
พ่อแม่แลกแบงก์กับย่าไหมพ่อ
ราช
มาดูเร็ว
ราชการที่เก้า
แบงก์เก่านี่พ่อ พ่อมาแลกแบงก์สิ ย่าบอกว่าเอายี่สิบบาทแลกกับร้อยหนึ่ง
ราชการที่เก้า
เอาไหม
เอา
ฮะ
ตังค์มา
ไม่เขาไม่ได้พกตังค์มา
ไหนคอยลอยอยู่นู้นก็ไปทางหาเลย
เอาพ่อพ่อมานี่ติดหน่อยจะได้ร่วมบุญกับแม่นั่งลงนั่งลง โอ้เงินหมู่บ้านเงินสองพันบ่ได้อธิษฐานกันเลยตัวนี้
อธิษฐานของใหญ่เลยแหละ
แล้วก็
อ๋ออธิษฐานกองใหญ่
ฐานก็มาถวายที่เดียวเลยวะ
จับวันนี้ นี่เลยว่ะ
พ่อพ่อละอธิษฐานร่วมกันก่อนจะได้เกิดมาเจอกันอีกพ่อ
ยังคิดว่าอยากเจออยู่
อยากเจอที่คนที่เมา
โอ้ย
แม่
คนกินเหล้าเมายางอยากคงอยากเจอ
มึง เกิดชาติไหนมันก็ปากันทั้งนั้นไอ้หนุ่มเอ้ย เคยปากันแล้วเหรอเฮ้ย
เคยตักบาตร
ไม่ยินพระพูด
พ่ออธิษฐาน อาจารย์
ก็พรุ่งนี้ละวะไปวัดเนาะไปถวายอยู่วัดมาอธิษฐานตอนนี้
ตอนนี้ก็ได้
ก็ตอนนี้ก็อธิษฐานเอาก็ตัว
เออ ตอนนี้ก็ได้เป็นบ่ยา
อืม
มามาอธิษฐานก่อน
เองจกเงินออกจากกระเป๋าได้เลยเด้อ
เอาพ่ออธิษฐาน
โอ้ยได้มาลอยเท่าพันเท่าเด้อ
มามา
ไหลมาทีมา
ลูกไม่ใจตัวเนาะร้อยเท่าพันเท่า
เงินไหลนองทองไหลมานาชาลิติ
นี่ อุ้ยพี่หมูตรงนี้ตรงนี้คือวางเหรอ
วางแล้วมันยังไม่มืดจะกระจังเลยเนาะ แล้วตัว ไปสองใบเลยนะ
เดี๋ยวไปเอามาอีกก็ได้
เอาไปไหนอ่ะ
วัดละอุดละ
เออเดี๋ยว เดี๋ยวไม่หลายใบหรอก
เดี๋ยวไปหลายเดี๋ยวเครื่องไฟมาก็ออกมาค่อยช่วยหรอก
มาสั่งเรื่องไป
เอาแนว
นั่งดีๆติดสวยๆพ่อ ติดทีๆเพราะว่าเหลืออีกเยอะเลยนะพ่อ
มีคิดว่าจะไปจับมันเข่า
เออเพิ่นติดนะเนี่ยเอาไม่เพิ่นติดให้ ตรงเนี้ยมันเป็นหลงหลงเลย
มันไม่พอก็ใส่ถุงไว้
พ่อจับต้นไว้ด้วยเดี๋ยวต้นหัก
หนักเรียง
แม่ได้นับไหม โอ้เขามาเสียบแป๊บเดียวนี่ <laughs> พี่หมู
โอ้ก็แข็งเนาะเสียบหลายคน
ถ้าเสียบดีๆได้เดี๋ยวมันหล่น
ไม่ก็ฟ้าที่หัก
โอ้โอ้ระวัง
เอามือนี่
ไอเหรียญโปรยทานนั่นแหละเนาะ
ตั้งน้อยแม่ นี่แม่อ่อนจริง
นี่ปักแล้วแล้วพี่น้อง
บาทก็ไม่พอลอยอยู่
ปักต้นแล้วแล้วจ้ะย่าเพิ่นก็นั่งพักกัน ปักเสร็จแล้ว
มันตัวจริง
อืม ย่างเส้นเดียวมันบ่แม่
เอาก็เอาสิ่งเลยอย่าง
ห่อเหรียญ ห่อเหรียญโปรยทานพี่น้อง เอ้าผู้ใดเฮ็ดคืองามแท้
ทำงานมาทำก็ทำได้หรอก ตามเขาเองกู เช้าบาทแล้วทำบุญยาสองร้อย
ไปละ
หาครั้ง